ถ้าเกิดใครอยู่หน้านี้แล้วนะครับ ให้สังเกตดีๆนะครับ จะมี สวัสดีครับพบกับผมเฮียเม้งจาก iFix Thailand Channel นะครับวันนี้ก็เอาความรู้ดีๆมาบอกนะครับสำหรับคนที่ติดปัญหา ลืม Apple ID นะครับของ ตระกูลของ Apple นะครับ พวก iPhone นะครับ iPad นะครับ ผมก็จะมาแนะนำว่าถ้าเกิดเราลืมรหัสเนี่ย เราจะเปลี่ยนรหัสง่ายๆ ด้วยตัวเราเองขอแค่อย่างหนึ่งนะครับ จำรหัสล็อกเครื่องให้ได้ แค่นั้นเราปลดได้ครับ ถ้าตัวเองจำรหัสล็อกหน้า รหัสของเครื่องได้เนี่ยเราปลดได้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ในกรณีไหนบ้างนะครับมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปดูกรณีแรกเลยคนอัปเดตแล้ว อัปเดตไปแล้วหรืออัพ iOS แล้วครั้งหน้าให้เรา activate นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับหน้าไหนนี่ครับ มาครับเห็นไหมครับตากล้อง ครับเรามาดูกันถ้าเกิดใครอยู่หน้านี้แล้วนะครับ ให้สังเกตดีๆนะครับ จะมีนี่ครับข้อความตรงนี้ครับดูที่นิ้วผมนะวิธีใช้การเข้า ล็อกการเข้าใช้เครื่องก็คือใช้รหัสล็อกนี่เอง พอเรากดอันนี้ผมเป็นรูปนะครับ ถ้ามันกดเมนูนี้ปุ๊บเขาจะขึ้นมาให้เราใส่รหัสล็อกนะครับรหัสล็อกของเครื่องครับเรากรอกไปปุ๊บก็ปลด Apple ID ได้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ ถ้าใครรู้รหัสล็อกของเครื่องแล้วติดหน้านี้นะครับ แค่ใส่นี้นะครับ แต่เงื่อนไขคืออย่าไปกดผิดหลายๆครั้งนะครับ มันจะไม่ให้เรามาใช้วิธีนี้เลยนะครับ เราต้องมากรอกGmail และรหัสผ่านอย่างเดียวนะครับ ส่วนอันนี้คือกรณีที่เข้าเครื่องไม่ได้นะครับมากรอกตรงนี้นะครับ ใช้รหัสเครื่องมากรอกนะครับเดี๋ยวต่อไปนี่คือในกรณีที่เราเข้าหน้าเมนูได้ปกตินะครับ แต่เราลืมรหัส Apple ID ไว้โหลดแอปอะไรเงี้ยลืมนะครับ วิธีการที่เราจะเข้าไป เปลี่ยนมันโดยใช้รหัสล็อกหน้าจอนะครับ เราเข้าไปนะครับมาดูตรงนี้นะครับ ง่ายๆครับ เข้าตั้งค่าครับนี่ครับ เดี๋ยวผมเข้าตั้งค่านะครับ เลื่อนมาตัวเมนูบนสุดนี่ครับ Apple ID นะครับนี่ครับ กดเข้าไปครับ แล้วมาเลือกรหัสผ่านและความปลอดภัยนะครับ อันนี้นะครับ กดเข้าไปครับ รอแป๊บหนึ่ง ต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi หรืออินเทอร์เน็ตไว้นะครับ ครับ แล้วมีคำว่าเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ ตัวนี้นะ กดเข้าไปครับ หลังจากนั้นเราก็ป้อนแค่รหัสล็อกเครื่องเรานะครับ พอป้อนเสร็จปั๊บ มันจะให้เราตั้งรหัส iCloud ใหม่นะครับ รหัสแรกก็คือรหัสใหม่แล้วก็พิมพ์ไปแล้วมันจะมีอีกอันหนึงให้เรากรอกก็คือการยืนยันรหัสให้ตรงกัน 2 ชุดนะครับ พอตรงเสร็จแล้วก็ใช้รหัสใหม่ในรหัสใหม่นั้นน่ะในการเข้า Apple ID ได้เลยนะครับ เป็นวิธีที่ง่าย ๆนะครับ แค่นี้ก็ง่ายๆ เราก็ทำเองได้ง่ายๆครับสำหรับใครที่ไม่รู้ก็ลองทำดูนะครับ ใครที่ติดApple ID นะครับ แล้วจำรหัสล็อกเครื่องได้ก็ทำด้วยวิธีนี้นะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ